พี่น้องมาเอาเด้อบรรยากาศซุ่มซ่ำแบบฝนตกโอ้โหดีใจคักหลายทั้งคนทั้งเต้น อันช่วงนี้มีแต่ผีฟ้าเด้อท่านเทวดาโมยไปพ่อชักคนเห็นฝนตกพากันเต้น ดีใจฝนตกพี่น้องฝุ่น มันสิธรรมดาบอกเพราะว่าคนมักม้วนฝนตกบรรยากาศดีเก็บบรรยากาศซุ่มซ่ำฝากตอนพี่น้องสุกูสุคนบรรยากาศเห็ดนาเด้อค่ะบ่ต้องห่วงต้องใยดอกมันเผื่ออยู่กรุงเทพค่ะบ่ต้องขึ้นใส่ ผู้เอาหลังจุฟ้าหน้าสู้ดินก็ได้เด้อสู้ได้อยู่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังซุ่มอยู่นี่จะสู้ไปนี่ล่ะเออว่าแต่ส่งเงินน่ะมาค่ากับข้าวเบิดแล้ว จ้างคนบ่ได้กินอย่างเดียว น้องฝนตก มาเด้อมาเห็นหน้าเด้อเบิ่งฝน มืดฟ้ามัวดินจริงๆค่ะทุกคนเนาะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องยกนึง กำลังมาอีกยกนึงค่ะเราลกก้าอยู่ บ้านพี่น้องฝนตกบ่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนค่ะบ่มีฟ้าบ่ต้องห่วงฝนตกใต้เลยค่ะคนเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนฝนตกแบบงามมากค่ะมืดฟ้ามัวดินอันนี้เวลาตอนนี้เที่ยงนะคะพี่น้องใกล้สิขึ้นละแต่เรายังลกก้าอยู่แล้วค่ะก็มาตอนประมาณสามโมงออกจากบ้านงานมานะคะบ้านงานงานเฮือนดีพี่น้องพี่น้องไทยบ้านตายบ่แม่นพี่น้องพุทธตาแจ้งข่าวค่ะบ่แม่นพี่น้องพุทธตาเป็นพี่น้องไทยบ้านที่ เราก็เบิ่งแย่งกันคือเก่านะคะสำหรับไทยเฮือนมาลูกกาดำนานำกันคือเก่านะคะอันนี้แยกกันไปนะคะทางคุณน้องลงไปทางไฟวันนี้ก็ ให้มันตกไม้ให้แล้วค่อยสิฟ้อนสลองอันหน้าคุณประสายสิบได้สูบน้ำเพราะว่าต่อไปจะเป็นนาประสายโซนโนนนี้แต่วันนี้เบิ่งค่ะมืดฟ้ามัวดินนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเรา ไปโลก้ากันค่ะ โลก้าก่อนฝนไหม้แล้วพี่น้องฟังน้องเสียงฝนนะเดี๋ยวผมจะตัดปิดเครื่องก่อนนะคะทุกคนค่ะปิดโทรศัพท์สัญญาณโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่มีไม่ต้องห่วงคอยแล้วก็ซุกเครื่องเราปิดหมดแล้วอันนี้แค่อัดคลิปให้พี่น้องเห็นนะคะเราไม่ได้มีซิมในเครื่องนี้แล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ต เดี๋ยว ขอลูกก้าต่อก่อนนะคะเราจะขึ้นประมาณบ่ายโมงเพราะว่าเรามาสามโมงเช้าติดงานเพื่อนนะคะพี่น้องคะได้มาเล่นเอาเวียกเจ้าของนำแล้วก็ติดงานเช้าพี่น้องนำเก็บบรรยากาศฝนตกมืดฟ้ามัวดินที่ไหนฝนตกแจ้งกันด้วยนะคะทุกคน ที่ไหนฝนตกแจ้งกันด้วยเดี๋ยวเราไปมัดก้าก่อนก่อนจะขึ้นไปกินข้าวค่ะพี่น้องคะไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะจวด พี่น้อง